สวัสดีค่ะ ชื่อโอนะคะ ตอนนี้อายุ 50 ปี ก็เข้าโปรแกรม FMD ของพี่หมอซี ทาน Fusion X นะคะ มื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็น ทานได้ 4 วัน น้ำหนักลดไป 1 กิโล ซึ่งปกติลดยากมาก แล้วก็เอวลดไปอีก 1 นิ้ว ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ก็เลยทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าเกิด เข้าต่อเนื่อง 3 เดือน มันก็จะสามารถกระตุ้นสเต็มเซลล์ทำให้ผิวพรรณเรา ผ่องใสขึ้นมาได้อีกนะคะ ก็ ลดน้ำหนัก อันนี้ได้แน่ๆ ชัวร์ๆอร่อยมากค่ะ แค่ ฉีกชงแล้วก็ดื่ม ง่ายๆ เช้าเย็น สะดวกมาก ทานจนติดใจแล้วค่ะตอนนี้